สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้หนูจะพาไปพบกับอาชีพอะไรนั้น ไปดูกันค่ะ
ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตอยู่ นะครับ แตงโมอ้อยต้อย นะครับ บักแตงโมที่เขาปลูกนี่สายพันธุ์หยัง
เราเอิ้นแตงดำแต่ว่าชื่อของมันนี่คือทำอัพ
ทำอัพ
อ่าแม่นครับ
บักแตงดำที่
ครับ
วิธีเฮ็ดนี่เขาเฮ็ดจังไดวิธีปลูกมันตอนแรก
ที่ยกร่องห้องกับมีปุ๋ยมาห้องพื้นมันฟานห้องพื้น
ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยเคมีบ่
แม่นครับปุ๋ยก็เรียกอะไรปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยหยังเขาก็ใส่ลงไป
หว่านห้องพื้นไปเลย บ้าน เฮาเฮ็ดจังซี่นี่พยางปลูกจังซี่เพื่อหยังเสีย เอาพยางปลูกจังซี่
เพื่อนี่หญ้ามันสิบ่ค่อยขึ้น
โอ้แสดงว่าอัน
อ่า
ตอนเฮาปลูกใหม่ๆนั่น เฮาพยางคุ้มจังซี่แม่นบ่
แม่นครับ
ยกร่องขึ้นมา นุ่นๆขึ้นมาจังซี่ล่ะเอาพยางปู
บ่ให้หญ้าขึ้น
บ่ให้หญ้าขึ้นสิ่งกินอาหารกับอันบักแตงโมเฮา
แม่น แม่นครับ
นี่คือเบี้ยบักแตงโมเฮาเอาหยอดลงนี่มันเถาะ
คันบ่คุ้มเลยมันก็ ห้ามเฮาขึ้นน้ำมามันก็แห้งเร็ว
โอ้เพื่อที่สิคุ้มไว้เพื่อบ่ให้น้ำแห้งเร็ว
เออ แม่น
เพราะว่าเพิ่นนี่มักน้ำแม่นบ่
แม่นครับน้ำไหลแห้งเลยก็มันมัก
อัน ฝุ่นปุ๋ยเด้ใส่จังไดฝุ่นปุ๋ยเพิ่นมักฝุ่นมักปุ๋ยบ่เพิ่นนี่
ปุ๋ย บัดยาม เฮาห้องพื้นแล้วแล้วนี่
เออ
คันมันกินในนี่แล้ว
เออ
เฮาอยากให้มันกินอีกเฮาก็เอาปุ๋ยไปแช่ในถังปล่อยขึ้นมา
โอ้แสดงว่า
น้ำท่อน้ำน้ำเลย
ปุ๋ยนี่สิใส่ในถัง
แม่น
ปล่อยมาน้ำหยอดลงมาในนี่เลย
แม่น
โอ
นี่มัน้มาน้ำใสนี่เลย
มาน้ำสายน้ำโอ้นี่ทั้งในพยางเขานี่บ่
นี่ แม่น
นี่บ่นี่บ่ โอ้แสดงว่าน้ำนี่เขาสิปล่อยเข้ามา
ท่อมีท่อน้ำท่อปุ๋ยก็ปล่อยมาน้ำท่อ
น้ำทอ เดี๋ยวพาผมไปเบิ่งเนี่ย โอ้นี่เนาะนี่เนาะ ทอน้ำหลักเม่นหลักแม่นบ่
แม่นครับแม่นนี่ละ
เม่นหลักบาดนี้หลังจากนั้นเขากะ ต่อทอน้อยเข้าไปทั้งในผุนแม่นบ่
แม่น
เข้าไปทั้งในนี่
เข้าไปตามใจ
เวลานั้นเขาก็ปล่อยน้ำสารอาหารเขาก็ปล่อยมาน้ำในนี่เลย
ปล่อยเข้าไปในนี่เลยแม่น
ไหลเข้าไปในนี่ได้จักปีแล้วเขาเฮ็ดมานี่
เพราะผมเฮ็ดประมาณเฮ็ดกับพ่อมาประมาณ ของผมเฮ็ดนี่10 ปีแต่ว่าพ่อเฮ็ดประมาณ20-30 ปีเด้
โอ้ คือว่าพอเฮ็ดมา20กว่าปีแล้ว
ครับ
เจ้าเป็นลูกนี่เจ้ารุ่นที่สองเจ้ามาเฮ็ดต่ออีก10กว่าปีสรุปก็สิ30กว่าปี
ไปเด้อบัดนี้
ครับผมเอาบังหม้อไปส่งมันบ่
ครับ
กำลังเก็บออกจากสวนครับพี่น้อง ไปคอยไปนั่งไปนั่งได้บ่นี่
ได้ครับได้ครับ
เออพี่น้องเดี๋ยว พี่น้องเด้อ เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อให้เพิ่นขึ้นรถน้ำแน่
นั่งอันนี้นะ
เออ
โอ้
สัมภาษณ์กัน
พี่น้องครับ
จักนี้
ไป
พี่น้องนี่กำลังถอยบักโม่ออกไปครับ
ผมปิดกล้อง
เก็บเต็มรถปิกอัพในสวนล่ะ ถอยออกไปครับ อาชีพนี้ก็บ่ธรรมดาครับ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเพื่อน หลังจากที่เก็บแตงโมออกจากสวนแล้ว เอามาส่งลูกค้านะครับ พ่อครับ ตอนนี้เขากำลังอยู่ขั้นตอนหยังครับตอนนี้
คัดแตงขึ้นรถครับ
โอ้ คัดแตงส่งลูกค้า
เออ
นี่เนาะนี่เนาะลูกค้ามารับ
นี่รถลูกค้ามารับ
ฮอดสวนเลยแม่นบ่นี่พ่อ
หอดสวนมับ
ป้าดปีนี้พ่อปลูกจักไรพ่อ
17 ไร่
17 ไร่
17 ไร่
แตงโมที่เขาปลูกนี่สายพันธุ์หยัง
มันมีอยู่3-4 สายพันธุ์
มีสายพันธุ์หยังแน่พ่อ
ตอร์ปิโดแตงเหลืองไทม์อัพ แล้วก็ สัญญา สี่สายพันธุ์
ต่างกันจังไดซั่นแตงโมสายพันธุ์ซุ่ม
มันบ่ต่างกัน แต่ว่ามัน คือสีซื่อ
โอ
เนื้อเดียวกัน
้ เนื้อเดียวกันแต่ว่าสีเปลือกนี่ต่างกัน
สีเปลือกต่างกัน
บาดนี่แล้วอันแตงโมอันต่างกันจังซี่นี่ราคาต่างกันบ่พ่อ
ราคาเหลือง แพงกว่าหมู่
โอ้คือแตงเหลืองสีราคาแพงแม่นบ่
แตงเหลืองราคาแพง
ขั้นนั้นเต็มล่ำแล้วแม่นบ่นั่น
เต็มแล้ว
ไปแล้วแม่นบ่ครับนั่น
ไม่ได้จอด4
จักตัน
ตัน
ขั้นนั้น4 ตัน ตันละเท่าไหร่พ่อ ตันละ
ตันละ 9,000
ตันละ9,000 4 ตัน มื้อนี้ได้ไปแล้ว อันลูกค้าเฮานี่มาแต่ทางไหนที่มาซื้ออยู่เดียวนี่พ่อส่วนมาก
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศไทยเลยหนึ่งบ่พ่อ
เกรดเอราคาหนึ่ง
ขายจังไดซุ่มเกรดเอนี่พ่อ
นี่ละกิโล9 บาท
กิโลละ9 บาท
9 บาท 10 บาท
บาทนี่เกรดร่องลงมาเด้
7-8 บาท 7 บาท
7 บาทมีอีกบ่มีลดลงมาอีกบ่
นี่
ราคา
5 บาท 3 บาท
นี่บ่นี่บ่นี่บ่ปีนี้เขาลงทุนไปหลายปานใดพ่อ
ห่วย หลายไปเลยเขา
ฝ่ายบัญชีแม่
เป็นแสนพุ่นแล้ว
แสนอยู่แม่นบ่ แสดงว่าเขาปลูกเขาเฮ็ดซุปีแม่นบ่พ่อ
เฮ็ดทุกปี
หมุนเวียนอยู่สิแม่นบ่ พ่อ อันวิธีดูแลรักษายากบ่บักแตงโมเฮานี่
ยาก
คือ
มันมีโรคมีภัยเนี่ยหลาย
โรคของมันนี่ส่วนมากเป็นโรคหยังพ่อ
โรคใบหยิก
โรคใบหยิกว่าติ
โรคเพลี้ยไฟ
โรคเพลี้ยไฟ เฮามีวิธีอันรักษาบ่ถ้าเป็นโรคจังซี่แล้ว
มันก็ เขาก็รักษาไปจากบางเทื่อมันก็ถึงโรคถึงยามันก็เซา
อันผลผลิตเฮานี่ เริ่มปลูกนี่สามารถเก็บผลผลิตได้จักเดือนจึงเก็บผลผลิตได้พ่อ
2 เดือน 70 มื้อ
โอ้แสดงว่า70ปลูกปุ๊บนี่70มื้อนี่คือเก็บผลผลิตได้เลย
เก็บผลผลิตได้เลย
ตลาดเฮานี่ก็บ่มีปัญหาแม่นบ่
บ่
ลูกค้าฮู้กันเองแล้วมันเถาะ พ่อเฮ็ดมาได้จักปีแล้วพ่อ
ห่วย บ่20-30 ปีแล้วบ่
ปลูกบักแตงโมมาเนี่ย
อืม
เฮ็ดเบิดปี
อืม
แสดงว่าเป็นอาชีพประจำเลยได้นี่แม่นบ่
อาชีพประจำ
ก่อนลูกเอก่อน
เข็น
เอ35เข่งลูก
เข็นแม่นหมอนี่ก็ชื่อชำนาญการเรื่องปลูกบักโม่แล้วแม่นบ่
มันก็มัน
เป็นด็อกเตอร์บักแตงโมมันตัว
เตอร์บักแตงโม
<laughs> เฉพาะทางเลย อัน
เป็นด็อกเตอร์แตงโมแล้วปลูกมานี่จนลูกใหญ่30 ปีแล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามานี่บ่แม่ โอ้
เอ
ไอ้17ไร่ของเฮาปีนี้คิดว่าสิได้จักตันพ่อ
30-40 ตันนะ
ประมาณ40ตันได้แม่นบ่ พนักงานลงบักโม่ครับ รถคันนั้นกำลังสิถอยเข้ามาครับคิวต่อไปสิเขามาเอาบ่ครับเนี่ย โอ้นะครับอันนี้เป็นคุณลูกค้าบ่ครับมาซื้อแตงบ่ครับ
ค่ะคนลูกค้าค่ะ
ไอเรามาจากจังหวัดไหน
อ๋อมหาชัยฮะ
มาจากมหาชัย
สมุทรสาคร
แตงโมที่เราจะมาซื้อนี่จะไปขายที่ไหน
เอาไม่ทราบต้องถามเถ้าแก่เขาผมบอก
เอา เท่าแก่ จะเอาไปขายที่ไหนแตงโมนี่
อ๋อไปอ่างทองค่ะ
อ่างทอง
ค่ะ
ภาคกลางเนาะ
ค่ะ
เรามีหน้าแผงอยู่โน่นบ่
ปลาก็เป็น เถ้าแก่
โอ้เป็นเท่าแก่
จ้ะ
เราเอาไปกองโน่นแล้วขายส่งอีกทีหนึ่ง
ก็มีคนขายคือเขาเราขายไปเลยไง
โอ้
ขายไปเลย
รู้จักกับไอ้สวนแตงเจ้านี้มานานหรือยัง
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันค้าขายด้วยกันมาทุกปีแม่นบ่
30 ปีแล้ว
ที่ค้าขายด้วยกันมานี่บ่
ค่ะ30 ปีได้แล้วมั้ง
คือจะทางนี้ปลูกทางนี้ก็มารับไปขาย
เพื่อนกัน นี่ก็ปลูกเหมือนกัน นี่ก็ปลูกเหมือนกัน
โอ้
นี่ก็ปลูกอยู่อำเภอบ้านผือ
บ่ แต่ก็มารับที่นี่ไปขาย
ส่งเลยทำส่งเลย
เป็นอาชีพ
อาชีพไม่ทำนา
อันเจ้านี้จะเอากี่ตันครับเจ้านี้
5 ตันค่ะ
คันใหญ่นี่เนาะ
ค่ะ
เอา5 ตันเนาะ นี่เราก็ชั่งนะครับ
ไปค่ะ วิ่งไปเลยลูก
ปึ๊บแม่
ครับ
ปีนี้เขาสิฟันจักแสน
อุ้ย
ประมาณไว้ ว่า ฮะ
พอได้ไส้นี่ล่ะพอได้ไส้นี่ทกส
ประมาณ เอา เป็นหนี้อยู่ติ
ไว้เป็นหนี้ทกสล่ะท่านเศร้าแล้ว พ่อก็ทกสล่ะ
แต่ว่าทุนมันปีนี้เฮาได้คืนแล้วแม่นบ่แม่
จ้าเห็นแล้วทุน
ที่ เหลือนี่คือกำไรแม่นบ่
จ้า
เปิดเผยได้บ่ว่าปีนี้สิฟันจักแสน
บ่อันบ่เปิดได้บ่ขาย
เคยเฮ็ดมานี่30กว่าปีนี่ปีใดเคยเฮ็ดได้หลายที่สุด ทำกำไรได้หลายที่สุด
อ๋อได้เคยได้หลาย
ปีใดครับแม่
โอ้ยตั้งแต่ปีใดคือเขาได้ออกอีดำอ่ะนะ
พ.ศ.ใดประมาณ
เขาได้เงินมาออกอีดำนะ
10กว่าปีขึ้นหลังบ่
5-6 แสนเนาะ
งวดหนึงนี่บ่แม่
จ้า
ไฟหนึงนี่แม่นบ่
ไฟหนึ่ง
600,000เลยแม่นบ่
คุณแล้ว
ป๊าดโธ่บ่ธรรมดาครับอาชีพนี้ แต่เฮาก็ยังยึดอาชีพนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่แม่นบ่แม่
พุ่นละจนสิเฮ็ดบ่ได้พุ่นละ
จนสิหมดแฮงพุ่นล่ะแม่นบ่ <laughs> บ่ธรรมดาเด้อแสดงว่าในครอบครัวแม่นี่ชำนาญทุกคนแม่นบ่
จ้า
ทั้งลูกทั้งผัวทั้งแม่นี่ก็ปัดบักแตงเป็นหมดทุกคน
แม่นใหญ่น้ำบักแตงเนาะ
ใหญ่มันบักแตงโมเนี่ย
เนี่ยลูกก็เลี้ยงใส่ป้าบักแตงโม
เลี้ยงลูกขนาด
จ้ะ
ใหญ่ค่าปลาบักแตงโมเลย
ใหญ่ค่าป้าบักแตงโมเลย
โอ้ ปลูกเป็นสุคน เฮ็ดเป็นสุคนแม่นบ่
แม่น
คัดเป็นสุคน
กะบอลูกยังบ่ทันได้ถึงฝีมือครับ
คัดอันปัดแตงนี่บ่ทันได้เกรดบ่ทันถึงก็มีก็บ่ให้ปัดแม่นบ่
จ้ายังบ่ทัน ยังบ่ถึง จ้าแค่ปลูก
ครับครับ โอ้บ่ธรรมดาเด้ครับนี่
บ้านแล้วยามได้มันก็ได้หลาย
แต่ว่ายามใดก็ได้อยู่แม่นพอ
จ้า
ก็
ยามนั้นมันก็ขาดบ่ได้จักบาทก็เคยมีลงทุนเป็นแสนนะ
ได้ โอ้ก็เคยรูปอยู่
เฮ้ย แล้วก็บ่อยด้วย
<laughs> ยามมันน้ำเฮาผาดก็มีอยู่ว่าติ
<laughs> ยามพลาด
มันส่วนมากมันสิเป็นน้ำหยังครับช่วงที่เฮาผาดนะ
เป็นน้ำ อากาศน้ำฝนฟ้านี่แหละ
โอ้มันสิบ่ออกลูกออกผลผลิตให้เฮาจังซี่บ่
มันบ่ได้ฝนถ้าฝนตกใส่หลายก็บ่ติดมากติดลูกปานใดนะ มันบ่เต็มที่
แตงโมนี่ปลูกได้ทุกฤดูกาลบ่แม่ ส่วนมาก
ทุกฤดูกาลแต่ว่าก็น่าจะ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนะมันเสี่ยง จ้ะ
แต่หน้าแล้งนี่เฮาก็ปลูกอยู่แม่นบ่
ปลูก ปีนึง3 เทื่อปลูก
ปีนึงน่ะ
จ้ะ
ปลูก3เทื่อ
3 เทื่อ
ป๊าดโธ่ แต่การตลาดเฮานี่ก็คือ
แบบนี้ล่ะ
เขามาเอาฮอดสวน
จ้ะเข้ามาแล้ว
ลูกค้ามาเอาฮอดเฮือน คือฮู้กันแล้ววันเถาะ ครับ นี่ครับตอนนี้กำลังปัดแตงอยู่ครับเลือกเกรดแตงแม่นบ่แม่
การเลือกเกรดคัดเกรด
คือว่าอันเกรด หนึ่งนี่ก็ราคาหนึ่งสิแม่นบ่
ค่ะเกรด1เกรด2 A เขาเอิ้น A B C
ตบจังซี่นี่ตบจังซี่นี่คือ ฟังเสียงบ่แม่
ค่ะฟังเสียง
โอ้ฟังเสียงนี่ฮู้เลยบ่ว่า จังใด
จะรู้ฟังแค่คัดว่ามันไม่ไส้แตกมันไม่สุกเกินไป
โอ้ตบเอาเสียงมันนี่แม่นบ่
ถ้าสุกเกินไปก็ไม่เอาจ้ะ
เฮาก็แยกออก
ค่ะแยกออก เอาไว้ขายให้อีกเกรดหนึ่ง
ฟังเสียงอย่างเดียว
ฟังเสียงอย่างเดียว
แสดงว่าคนจังคือจังธรรมดาคือจังผมนี่ก็บ่รู้เรื่องเลยแม่นบ่
บอ
โอ้นี่ครับ อันเฮาฟังจังไดแม่ฟังเสียงตบแตงนี่
จังได้ละนี่เนี่ยเสียงเอา
โอ้คือดีแม่นบ่
เสียง เสียงดีก็คือเสียง
แน่น
ไปตลาด
ทั้งสี่เด้
อันนี้ปัดผิวนี่
โอ้
ถ้าผิวแบบนี้ก็ไม่ไปตลาด
ผิวไม่เรียบก็คือเอาออกมาขาย มาขายแยก
ขาย
แต่เสียงได้แม่นบ่
ยังได้อยู่
นี่โอ้ ผิวดี
ผิวนี่ต้องเอาผิวดี ผิวสวย รูปทรงสวย
แล้วก็เสียงดังป้องป้องนี่บ่แม่
เสียงดังป้องป้อง
นี่คือเกรด A นี่คือการปัดแตงคัดแตงนี่ครับ
ซิ่งขึ้นก้อนเพราะว่าสิเขาไม่
นี่ครับ ขนขึ้นรถ
โอ้ บ่ถ้า บ่
แม่
ถ้าเฝ้ากับป้าอย่าเฮาเห็ดไข่ก็ได้ขึ้นแค่
คันนี้เราเอากี่ตันนะ
5 ตัน
5 ตันนะครับ คันนี้ 5 ตัน
อันนี้ไปตลาดไหนไม่รู้ใต้เหรอ ไปใต้ ไปภูเก็ตมั้ง น่าจะไปภูเก็ต
คันนี้เอาไปไหน ตลาด
ไม่รู้ครับ
ไม่ภูเก็ตก็หาดใหญ่
ไม่ภูเก็ตก็หาดใหญ่
ปัตตานี
ปัตตานี โอ้ พ่อ แสดงว่าลูกค้ามารอเอานี่มีเท่าไหร่เอาหมดบ่พ่อ มีเท่าไหร่เขาเอาหมดเนาะ พอไหม ปีนี้จะพอให้ลูกค้าไหม พอบ่พ่อ
บ่ บ่ บ่
คิดว่าบ่พอแม่นบ่
บ่ ไม่พอ ไม่พอ
ราคาเป็นยังไงปีนี้พ่อ ราคา
ก็พอไปพอมา
ดีอยู่แม่นบ่ปีนี้
ดีอยู่ พอไปพอมา อันนั้น
แตงไม่พอขายนะครับ นี่ครับ ออกจากสวนมาปุ๊บ ออกจากสวนมาปุ๊บ ปัดปุ๊บ กองอยู่พื้นไม่ถึงชั่วโมงครับ ขึ้นรถลูกค้าปั๊บทันที ลงภาคกลาง กรุงเทพฯ ภูเก็ต ภาคใต้ทันทีนะครับ แตงของสวนของแม่ออนนะครับ ไอ้ผลผลิตของเฮานี่ เก็บออกมาเทื่อเดียวเลยบ่แม่
ค่ะ เก็บเทื่อเดียว เฮ็ดเทื่อเดียว
คือสุกได้ที่แล้วก็คือเก็บออกมาขายเลยแม่นบ่
ใช่
บาดนี้อุปกรณ์เฮา ผ้ายางเป็นสายสาดยางเฮาก็เก็บทีหลังจังซี่แม่นบ่
ค่ะ เก็บทีหลัง
แล้วก็เอาไปเฮ็ดแปลงต่อไป
ได้ เอาไปเฮ็ดแปลงต่อไป
ครับ ครับ โอ้ ได้การ ได้การเลยครับ
มื้อ
ครับ คือเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยครับ
จ้ะ
ลูกใภ้ลูกเขยเฮ็ดนำกันหมดเลยบ่แม่
เฮ็ดเบิด
ครอบครัวปลูกแตงโม
แม่น
ถ้ามีคนอยากปลูกบักแตงโมคือแม่อ่อนนี่ อยากมาศึกษาเรียนรู้ดูงานนำแม่อ่อนนี่ แม่อ่อนแพงวีซ่าบ่
บ่ค่ะ มาถามได้เลย
พร้อมที่สิให้คำปรึกษา
จ้า
พิกัดสวนแตงของเฮานี่ตั้งอยู่บ้านใดแม่
บ้านง่อน
บ้านง่อนใหม่
จ้า หมู่ 26
ตำบล
สว่าง
อำเภอ
สว่าง
จังหวัด
สกล
ถ้าอยากได้บักแตงไปขายนี่ มีเบอร์โทรติดต่อบ่แม่
มีจ้า
อันสามารถติดต่อได้เบอร์ใดแม่
080 720 1877
อยากได้บักโมไปขายนี่โทรมาหาเบอร์นี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อยากปลูกบักแตงโม อยากศึกษาหาความรู้ อยากมาปรึกษานี่ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยแม่นบ่
ได้เลย
โอ้ สุดท้ายนี่ขอขอบคุณแม่อ่อนหลายๆ ด้วยครับ จ้า สวัสดีครับ จ้า สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ